เมื่อวันครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับเวลาน้อยแล้วเนาะก็เป็นว่าฟังข่าวก่อนกันแล้วกันนะครับนะในช่วงนี้คุณครูทั้งหลายก็อยู่ในภวังค์
ครับผมครับ
<laughs> ของการลุ้นว่าใครจะสอบได้อะไรที่ไหนอย่างไรนะครับในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการสอบนะครับนะซึ่งผลการสอบต่างๆก็ได้ทยอยออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับนะมาลุ้นกันว่าเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ28 กุมภาพันธ์และก็วันที่1 มีนาคมนี้นะครับก็จะมีการสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษนะครับสำหรับท่านที่เป็นพนักงานราชการลูกจ้าง ประจำนะครับหรือลูกจ้างชั่วคราวที่มีอายุงานตั้งแต่3 ปีขึ้นไปก็มาสมัครนะครับซึ่งดูในข้อมูลแล้วจะมีประมาณ 30,000 กว่าคนนะครับก็ไปแห่ไปสมัครทั้งหมด 27,000 รายเพื่อชิงเข้าสู่ตำแหน่งว่าง 5,430 อัตราใน 66 กลุ่มวิชานี้ครับก็เป็นว่าไผเป็นไผใครจะสอบได้เสาร์อาทิตย์นี้นะครับวันที่1วันที่ 28 กุมภาพันธ์และก็วันที่ 1 มีนานี้ก็คงจะได้รู้และก็ขอให้กำลังใจคุณครูผู้ช่วยทั้งหลายที่จะเข้าสอบนะครับในส่วนของการประกาศผล ผู้ที่สอบคัดเลือกตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับเมื่อวานนี้ท่านเจริญพรคำจารย์ก็ได้มีการนำเสนอในส่วนของที่เป็นประกาศผลออกมาเรียบร้อยของสพม 22 โดยท่านปริญญาธรเสนาท่านผู้ว่าการกรมสรรบุพศิริประธานอกกสก็ได้มีการประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของสปป นครพนมเขต1นะครับโดยท่านโอภาสสุมนาถนะครับประธานอกกสของสปปนครพนมเขต1ก็ได้มีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีบางท่านกันแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าอ่านทั้งหมดคงจะมีเวลาน้อยเดี๋ยวท่านเจริญพรจะอ่านในวันพรุ่งนี้กันแล้วกันยินดีกับผู้ที่คุ้นเคยรู้จักครับจากผู้อำนวยการสถานศึกษากลุ่มประสบการณ์นะครับมาเป็นอันดับหนึ่งเลยของสปปนครพนมเขต1ก็คือ นางพรณภาเอกนิพนธ์นะครับคุณก็คือเป็นรองผู้อำนวยการจากปิยมหาราชลัยนะครับก็ย้ายค่ายไปอยู่สปปเลยแต่สอบได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับก็ยินดีก็แล้วกันเนาะแล้วก็ผู้ขึ้นบัญชีไว้ในผู้อำนวยการสถานศึกษากลุ่มประสบการณ์มีทั้งหมด9รายด้วยกันเดี๋ยวท่านเจริญพรค่อยมาเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับส่วนเขต2กลุ่มประสบการณ์เราไม่ได้เปิดเว็บนะครับแต่ก็ได้จากไลน์ของท่านผู้ที่มีประสบการณ์นะครับสามารถส่งออกมาได้ก็คือ ท่าน มีอยู่3ท่านด้วยกันนะครับที่ได้ขึ้นบัญชีไว้จากกลุ่มประสบการณ์ของสปปนครพนมเขต2ก็คือนายวินยูคำหาและก็นายมิตรชัยชัยนานและก็นางวิภาวดีบุญศรีนะครับอันนี้ในส่วนของผู้บริหารกลุ่มประสบการณ์ของสปปนครพนมเขต2นะครับส่วนกลุ่มประสบการณ์ของสปปนครพนมเขต1คุ้นๆนะครับอันดับหนึ่งคือจินดา จิตราดวงปรีชานะครับอันดับ2นายอนันต์ภูมิดาอันนี้ก็เป็นรองจากปิยะเหมือนกันนะครับย้ายค่ายไปอยู่สพป.สรุปแล้วตำแหน่งรองผอ.นี่ว่างแน่นอน2ตำแหน่งเนาะอ้าวใครเป็นใครก็ <coughs> ขอแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับมาฟังเรื่องลูกหลานหน่อยก็แล้วกันในเรื่องการสอบโอเน็ตแอดมิชชั่นที่ผ่านมานะครับที่ประชุมก็ยังยืนยันนะครับบอกว่าแอดมิชชั่นประจำปี 2558 นี้ก็จะยังใช้คะแนนโอเน็ต8กลุ่มสาระนะครับเป็นองค์ประกอบในการเข้าเรียนต่อ 30% เช่นเดิมนะครับเพื่อไม่ให้กระทบกับเด็กที่จะสอบแอดมิชชั่นในปีนี้ถึง 300,000 กว่าคนนะครับขณะเดียวกันทางทปอ.ก็จะทำหนังสือถึงพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเพื่อชี้แจงเหตุผลดังกล่าวว่าปีต่อไปจะมีการปรับ <coughs> หรือไม่อย่างไรก็คงจะต้องรอดูการวิจัยของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมสวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการปรับนั้นจะลดจาก8เหลือ5ได้หรือไม่อย่างไรนะครับปีนี้ก็เอา8กลุ่มสาระไปก่อนนะครับ เรื่องของการคัดเลือกครูต้นแบบแห่งศตวรรษที่ 21 ภายใต้โครงการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาชีวิตแห่งศตวรรษที่ 21 ครับท่านสมชัยมวันแจ้งมาว่าทางสพฐ.ได้รับแจ้งจากมูลนิธิ Right to Play ประเทศไทยและองค์การยูนิเซฟนะครับจะคัดเลือกครูผู้มีศักยภาพ ที่มีผลงานที่โดดเด่นในการที่จัดการเรียนการสอนที่เน้นการเรียนเป็นศูนย์กลางและก็มีการบูรณาการพัฒนาทักษะชีวิตในชั้นเรียนเพื่อเป็นต้นแบบให้กับครูทั่วประเทศนะครับใครที่มีการพัฒนาการเรียนการสอนที่สามารถเป็นต้นแบบได้ก็ส่งผลงานสมัครเพื่อคัดเลือกเป็นครูต้นแบบในศตวรรษที่ 21 ตามเงื่อนไขของมูลนิธินะครับภายในวันที่ 31 มีนาคมโดยส่งหลักฐานเอกสารโดยตรงไปที่มูลนิธิ Right to Play ประเทศไทยนะครับซึ่งอยู่สุขุมวิทกรุงเทพมหานครดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บของสพมกันแล้วกันนะครับวันนี้สพม 22 โดยท่านปริญญาธรเสนานะครับก็จะจัดวัด ความรู้นักเรียนชั้นม.1 และม.2 นะครับพร้อมกันทุกโรงเรียนในสังกัดสพมนะครับโดยใช้ข้อสอบกลางจากสพฐ.ซึ่งผลการสอบครั้งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินผลการเรียนของนักเรียนด้วยก็ขอให้นักเรียนชั้นม.1 และม.2 ตั้งอกตั้งใจเรียนหน่อยกันแล้วกันนะครับวันนี้เช่นกันครับ 8:30 น.เป็นต้นไปครับท่านวีระฤกษ์วณิชกุลนะครับท่านนายอำเภอเท่าเทียนก็จะเข้าพบนักเรียนชั้นม.ปลายของโรงเรียนอุเทนพัฒนาที่ห้องประชุมไทยย้อโรงเรียนอุเทนพัฒนาครับท่านเอาแค่นี้ครับบัดดีครับ
ครับผมสำหรับโรงเรียนที่ขอเครื่องกรองน้ำมานะฮะถ้ายังไงครับณเวลานี้ทางสโมสรลอตเตอรี่ของเราได้เครื่องมาเรียบร้อยแต่รอวันนัดว่าจะไปเมื่อไหร่อย่างไรนะครับขอแจ้งข่าวดีไว้ล่วงหน้า ลูกหลานที่จะเรียนที่โรงเรียนสุนทรวิจิตรนะครับณเวลานี้ครับทางท่านผู้ในการปรีชาจิระ พัฒพงศกรเนี่ยนะฮะบอกว่ารับแล้วนะครับคือระดับประถมศึกษาเนี่ย อนุบาล1รับตั้งแต่วันที่21ขออภัย27 กุมภาพันธ์ถึงวันที่3 มีนาคมนะฮะระดับประถมศึกษาชั้นป.1 รับตั้งแต่วันที่6ถึง10 มีนาคมรับสมัครการย้ายตั้งแต่วันที่6 มีนาคมเป็นต้นไปรีบตัดสินใจครับที่จะมาเรียนที่โรงเรียนสุทธวิจิตรโรงเรียนบำรุงวิทยาที่เป็นที่ รู้จักแล้วก็เป็นสถานศึกษาที่มีความเก่าแก่นะครับครูบาอาจารย์พร้อมที่จะให้ความรู้ดูแลลูกหลานนั้นเป็นอย่างดีครับติดต่อมาที่042 511 271นะครับแต่ถ้า